สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่กันตรีจะมาคุยสบายๆเนาะคุยให้เพื่อนๆฟังเนาะ ตามที่เพื่อนๆได้คอมเมนต์เข้ามาว่า อ่าพี่กันตรีใช้ปุ๋ยอะไรทำไมใบใหญ่จัง ทำไมใบใหญ่จังทำไมแตกหลอดไวทำไม บอนงามจังเลยอะไรเงี้ยเนาะวันนี้เดี๋ยวพี่กันตรีก็ จะมาคุยให้ฟังนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็น เป็นง้าวกวนอูนะคะ ง้าวกวนอูก็กำลังแตกหลอด นะทีแรกได้มาสองใบ ได้มาสองใบตอนนี้เราก็ได้ใบใหม่มาอีกนะคะ นี่เป็นง้าวกวนอูเนาะวันนี้เราจะคุยกันสบายๆ ถึงเรื่องการใช้ปุ๋ยนะคะ ใช้ปุ๋ยยังไงใช้ปุ๋ยอะไร แล้วก็ข้อข้อควรระวังนะคะการใช้ปุ๋ยเนาะ อันนี้ก็เป็นอ่า นารายณ์เรืองภพนะคะอันนี้ก็แตกหลอดมา แตกหลอดไวมากเลยนะคะเพื่อนๆนะ แตกหลอดมาแล้วก็ จะมี เพิ่มมาอีกเห็นไหมคะ นะทีแรกมาอยู่สองใบนะเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้ได้ใบใหม่มานะคะได้ใบใหม่อันนี้ก็ได้ใบใหม่ นี่ก็เป็นใบใหม่นะคะ ใบใหม่แตกไปแล้วนะคะเดี๋ยวก็มีแตกหลอดเพิ่มมาอีกเห็นไหมคะเพื่อนๆนี่แตกหลอดเพิ่มมาอีกหลอดใหญ่ด้วยต้นใหญ่ด้วย นี่เป็นนารายณ์เรืองภพนะคะลองดูจากต้นนะคะ ต้นเขาจะเป็นสี ดำนะคะดำออกน้ำตาลเข้มเลยนะเพื่อนๆลองดูนะคะ ต้นนี้ชัวร์แน่นอนนะเพื่อนๆนะคะ เป็นนารายณ์เรืองภพนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาคุยต่อว่า อ่าข้อควรระวังในการใช้ปุ๋ยนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าพี่กันตรีก็เลี้ยงบอนมามาหลายเดือนหลายปีละพูดง่ายๆเนาะ แล้วเสร็จแล้วก็ทดลองไปเรื่อยๆว่าเราใช้ปุ๋ยอะไรถึงจะดี นะ บางต้นพี่กันตรีใช้ไปแล้วยุบนะคะยุบทั้งหมดเลย ยุบทั้งหมดนี่แหละ นะยุบไม่เหลืออะไรเลยก็มี นะคะไม่เหลืออะไรเลยก็มีบางต้นก็ แตกกอนะเพราะว่าบอนนะ เขาจะไม่เหมือนต้นไม้อื่นนะคะจะว่าเลี้ยงยากก็ยาก นะคะเพื่อนบางคนใช้ปุ๋ย ยูเรียนะคะเม็ดสีขาวนะสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะยุบไปทั้งหมดเลย นะคะ บางคนก็ใช้โน่นใช้นี่นะ ยุบไปก็มีนะคะเนาะของพี่กันตรียุบไปก็มีนะคะแต่ก็ การใช้ปุ๋ยของพี่กันตรีเราจะไม่ใช้ทั้งหมด เราจะมีการทดลองก่อนนะคะว่า เขาชอบอะไรเนาะประเด็นแรกเนาะเขาชอบอะไรนะคะถ้าเราใส่หมด ทั้งหมดถ้าเกิดเขายุบหมดนะเราก็จะเสียใจเนาะ ก็ยุบไปบางต้นก็ไม่เป็นไรนะของพี่กันตรีก็ยุบเป็นเป็นบางต้น แล้วพี่กันตรีจะไม่เชื่อใครง่ายๆว่าใช้ตรงนี้ดีใช้สุดนี้ดี ใช้โน่นดีนี่ดีนะเราไม่เชื่อนะคะเราไม่เชื่อใครง่ายๆนะคะ บางทีถ้าบางทีเพื่อนๆอะ ตามกระแสเขาบอกว่าใช้ตรงนั้นดีใช้อะไรดีใช้โน่นดีนี่ดีก็ ใส่ลงไปในที่สุดบอนก็ยุบ นะคะ เพราะฉะนั้นบอนเนี่ยเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีนะคะว่า เขาก็ไม่เหมือนต้นไม้อื่นจะว่าเลี้ยงง่ายก็ง่ายเลี้ยงยากก็ยาก นะคะ เลี้ยงบอนกว่าจะโตนะเพื่อนๆนะจากต้นเล็กๆเล็กนิดเดียวนะคะกว่าเขาจะโตได้ถึงขนาดนี้ใช้เวลานานนะเพื่อนๆนะคะตอนนี้พี่กันตรีค้นพบแล้วว่าปุ๋ยที่ใช้ดี บอนไม่ยุบบอนชอบนะคะคืออะไร แล้วสีสันก็สวยนะคะคือตัวนี้ พี่กันตรีแนะนำเลยนะคะออสโมโคสนะคะ ออสโมโคสตัวนี้เนี่ยมันมีสองตัวนะสีเหลือง เม็ดกลมๆเม็ดเท่ากันนั่นมันสูตรสิบสาม สิบสามเสมอกันนะคะอันนี้เป็น สูตรสิบแปดนะคะยี่ห้อนี้สูตรสิบแปดนะคะ สิบแปดเสมอกันเร่งทั้งต้น ทั้งใบนะคะแล้วก็จะเร่งสีให้สวยงามนะคะเพื่อนๆ ออสโมโคสนะคะ พี่กันตรีไม่ใช้อะไรเลยที่ได้มาเนี่ยไม่ใช้ ที่เพื่อนๆทำ ทำคลิปมานะพี่กันตรีก็ก็ไม่ใช้เนาะพี่กันตรีก็ต้องมีความเชื่อมั่น ในสูตรของพี่กันตรีแบบนี้นะคะ นะเราใช้ตัวนี้นะคะได้มาทีแรกมีอยู่สองใบนะ ก็ใช้ตัวนี้โรยลงไปนะคะ ทุก แต่ไม่ถึงหนึ่งเดือนอ่ะทุกสิบห้าวันนะคะ สิบห้าวันพี่กันตรีก็จะโรย ปุ๋ยออสโมโคสละลายช้าลงไปนะคะเพื่อนๆ จะทำให้ บอนของเราแตกยอดนะคะแตกยอดแล้วก็ แตกหลอดขึ้นมานี่ก็เริ่มแตกหลอดนะคะ นะถ้าเราใช้ปุ๋ยผิดนะเพื่อนๆนะ บางคนซื้อมาเป็นต้นหลายพันนะ นะคะ ไม่จำเป็นอย่าไปใช้อะไรที่ที่เลอะเทอะนะคะที่เลอะเทอะเนาะ ไม่จำเป็นนะคะเพราะสมัยก่อนน่ะ คิดถึงสมัยก่อนนะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเราก็ปลูกบอนมาคนสมัยโบราณปลูกบอนมา เขาก็ไม่ใช้อะไรมากมายก็เขาใช้ธรรมชาติ นะคะเขาไม่ใช่อะไรมากมายเนาะเพื่อนๆตอนนี้พี่กันตรีก็ได้ตัวเนี้ยสุดนี่แหละ จะไม่ใช้อะไรละ นะคะไม่ใช้อะไรเพราะเราเราได้แล้วเราค้นพบแล้วว่า บอนเนี่ยเขาชอบตัวนี้นะคะเขาจะชอบตัว ออสโมโคสนะคะออสโมโคส ก็ใบก็ใหญ่นะคะเพื่อนๆนะ ใบก็ใบใหญ่พอสมควรนะคะเกินฝ่ามือ นี่ก็ใบใหญ่นะคะออสโมโคส ก็จะมาคุยให้เพื่อนๆฟังเนาะ ใช้ตัวนี้เลยออสโมโคสเลย ไม่มีสารตกค้างด้วยนะคะแล้วก็ นะไม่มีสารตกค้างบางคนอาจจะใช้ ปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดก็ได้ปุ๋ยค้างคาวก็ได้ปุ๋ยขี้ไก่นี่ก็ได้นะเพื่อนๆนะ แต่ว่าประเด็นสำคัญคือขี้วัวเนี่ยเค็มนะคะ ขี้วัวเค็มเนี่ยบอนเขา บางทีถ้าใช้มากไปถ้าเราไม่รู้สูตรเนาะก็จะทำให้บอนของเรายุบได้ ยุบเลยนะคะยุบแบบไม่เหลือเลยนะเพื่อนๆมันเค็มนะคะ เนาะวันนี้ก็ วันนี้ก็ใช้ตัวนี้นะคะเอามาฝากเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าเพื่อนๆถามมาว่าพี่กันตรีใช้ปุ๋ยอะไรใช้ตัวนี้แหละตัวนี้สรุปแล้วว่า ตัวนี้คือสิ่งที่ ดีที่สุดของเขานะคะ ดีที่สุดของเขาทำให้เขาโตไวแตกยอด แล้วก็สีสันสวยงามด้วยนะคะ บอนต้องกัดสีสวยงามนะคะ นะอันนี้เป็นนารายณ์เรืองภพนะคะ นะคะนารายณ์เรืองภพนะพี่กันตรีฟันธงเลยนะคะว่า นารายณ์เรืองภพ แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะเรียกอะไรนะแต่พี่กันตรีบอกเลยว่า ของพี่กันตรีเป็นนารายณ์เรืองภพนะคะ เนาะ นะคะ การใช้ปุ๋ยอย่าลืมนะคะเพื่อนๆถ้าใช้ปุ๋ยผิด ถ้าใช้ปุ๋ยผิดคิดจนอะไรล่ะ จนเครียดอ่ะเออนะใช้ปุ๋ยผิดคิดจนเครียด นะคะถ้าเราใช้ปุ๋ยที่ถูกเห็นไหม สีเขาก็จะสวยแบบนี้เลย สีสวยงามนะคะแล้วประเด็นสำคัญอีกตัวหนึ่ง ต้องมีภาชนะรองนะคะรองตรงนี้ นะต้องหาที่รอง ที่รองกระถางนี่มีรองกระถางทุกต้นนะคะเพื่อนๆนี่ก็มีรองทุกต้นรองกระถางทุกต้น นะคะ นะนี่ก็อ๋อแตกใหม่อีกแล้วสวยมากๆเลยเพื่อนๆลองดูนะ นี่แตกหลอดใหม่อีกแล้ว นี่ก็เพิ่งแตกไป นะคะ นี่ก็แตกหลอดใหม่สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ สวยงามนะคะ อยากให้แตกแบบนี้ทุกวันน่ะเดี๋ยวนี้ก็ประมาณสามวันก็เป็นใบแล้วเนาะ ประมาณสองวันนะคะก็จะเป็นใบออกแบบนี้ละจะคลี่ออกแบบนี้ เดี๋ยวใบก็จะโตขึ้นนะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ นี่ก็เหมือนกันเดี๋ยวมาดูต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้น่ารักมากเลยนะคะนารายณ์เรืองภพนะคะ ต้นนี้ฟันธงเลยนะคะว่า น้องคือนารายณ์เรืองภพนะ แบบนี้เลยนะคะ นะเขียวมาเลยเพื่อนๆลองดูเขียวเลยนะ เขียวเลยเห็นไหมคะอ่า เขียวออกมาเลย นะแต่ไม่แม่ค้าไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะ แม่ค้าไม่รู้แต่ให้แม่ค้ารู้เดี๋ยวแม่ละแม่ค้าก็จะ ขึ้นราคาอีกเนาะเพื่อนๆ เอาละวันนี้เรามาคุยกันเรื่องการใส่ปุ๋ยนะอย่าลืมนะคะ การใส่ปุ๋ยต้องดูให้ดีนะต้องคิดให้ดี ใส่ปุ๋ยผิดบอนก็ยุบเลยไม่เหลืออะไรเลยนะเพื่อนๆนะคะ ใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้แหละดีที่สุด นะคะ แต่เพื่อนๆหลายคนก็ใช้โน่นใช้นี่ใช้ผงชูรสบ้างใช้อะไรบ้าง แต่พี่กันตรีค้นพบแปลว่าตัวนี้ดีที่สุดเนาะเพื่อนๆตัวนี้ดีที่สุดแล้วก็ต้องมีน้ำแช่ให้เขา น้ำแช่ให้เขาตลอดนะคะ ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆความสวยงามของเขา ความสวยงามไม่มีใครเท่าเลยนารายณ์เรืองภพ สวยงามจริงๆ